สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงเพชร Channel นะครับ วันนี้ ทำกับข้าวนะครับ ทำเมนูแกงอ่อมเครื่องในไก่บ้านนะครับ นี่เด้อพี่น้องเด้อคุณ เอฟ ซี เครื่องในไก่ครับ หลายมื้อแล้วล่ะลุงเพชรเอาใส่ช่องฟรีซไว้ วันนี้ลุงเพชรก็เลยมาทำกินนะครับ แกงอ่อมนั้นจะมี ใบแมงลักครับ นี่ก็ต้นหอมดอกหอมครับ นะครับ ตามดูครับแกงอ่อมเครื่องในไก่บ้านนะครับ วันนี้ แซ่บๆ น้ำก็เดือดแล้วนะครับ ก็เอานี่ลงไปเลย พริกนะครับตำ ตะไคร้เนาะ นะครับ ใส่ใบมะกรูดด้วยนะครับ เราก็ใส่น้ำปลาร้าไปนะครับ ใส่น้ำปลาร้าไป ก็เอาเครื่องในไก่ลงเลยนะครับ น้ำก็เดือดแล้ว น้ำเยอะไปนิดนึงนะครับคุณ เอฟ ซี จริงต้องให้น้ำมัน น้อยกว่านี้เนาะเพราะว่าไก่มันสุกก่อนนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับก็ลุงเพชรก็ทำเท่าที่ทำได้นะครับ ก็ เดี๋ยวปิดไฟก่อนให้ไก่มันสุกก่อนแล้วค่อยเอาผักลงนะครับ นะครับเปิดดูสุกหรือยังเนาะไก่โอ้สุกแล้วนะครับคงจะสุกแล้ว น้ำก็เดือดแล้วนะครับ ก็ใส่ข้าวคั่วลงไปนะครับ ข้าวคั่วลงไป แกงอ่อมเด้อพี่น้องเด้อแกงอ่อมเครื่องในไก่ วันนี้ทำเมนู แกงอ่อมเครื่องในไก่บ้านนะครับ ก็ใส่ ปลานะครับ ตามไปปลาร้าก็ใส่ไปแล้วใส่เยอะเดี๋ยวเค็มนะครับ แล้วก็รสนัว รสนัวลงไป ใส่หลายแซ่บหลายครับรสนัวก็ได้ ก็ไม่มีอะไรมากเนาะแกงอ่อมก็ทำง่ายๆนะ ใครๆก็ทำกินได้นะครับคุณ เอฟ ซี กระสูตรลุงเพชรเด้อเนี่ย จากแซ่บหรือแซ่บหรอคุณ เอฟ ซี ก็ไม่มีอะไรมากนี่ ก็ใกล้จะเสร็จแล้ว ก็เหลือขั้นตอนสุดท้ายคือก็ผักลงไปเนาะ ชิมดูก่อนนะครับ อืมเริ่มหอมนะครับ หอมข้าวคั่วพี่น้องเลย ขาดอย่างเดียวครับใบแมงอะไรนะใบชะพูเนาะ เป็นอย่างครับเราก็มีใบแมงลักแล้วแล้วก็มีต้นหอมแกงใส่นะครับ นี่เด้อพี่น้องเด้อ ทีนี้ก็เอา นี่ครับต้นหอมลงไปเลยดอกหอมเนาะ ใส่ไปเลยนะครับคุณ เอฟ ซี นี่ครับไก่จะสุกแล้ว ใส่ดอกหอมก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันไม่สุกนะครับเดี๋ยวเราค่อยใส่ใบแมงลักขั้นตอนสุดท้ายเนาะ นี่ก็สูตรลุงเพชรเด้อนี่ ก็คนอื่นอาจจะไม่ทำเหมือนลุงเพชรเนาะ นี่ครับแกงอ่อม เดี๋ยวต้นหอมมันจะไม่สุกนะครับถ้าเราใส่ ใบแมงลักไปพร้อมกันเดี๋ยวมันจะ ไม่น่าทานนะครับใบแมงลักมันจะเปื่อยก่อนเนาะ อืมหน้าตาเป็นไงครับคุณ เอฟ ซี หน้าตา น่าทานไหมครับ ปิดฝาหม้อไป สองนาที หรือหนึ่งนาทีนะครับ เปิดดูครับสุกหรือยังเนาะโอเคนะครับ ไฟไม่ค่อยแรงหรือเปล่า ก็ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เป็นไงพี่น้อง เดี๋ยวชิมดูก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยใส่ใบแมงลักขั้นตอนสุดท้ายเนาะ อืมอร่อยครับคุณ เอฟ ซี ใส่ลงไปนิดนึงนะครับ ทีนี้ก็ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ ใบแมงลักนะครับ สูตรเด็ดเลย เป็นอันว่าเสร็จนะครับคุณ เอฟ ซี พร้อมที่จะเสิร์ฟนะครับ พร้อมที่กินได้แล้วนะครับคุณ เอฟ ซี เป็นยังไงครับคุณ เอฟ ซี หน้าตาแกงอ่อมเครื่องในไก่ลุงเพชร เดี๋ยวปิดไฟก่อนนะครับ สุกแล้ว อืมพอดีเลยครับ แซ่บๆ มาเด้อคุณ เอฟ ซี เด้อ กินข้าวกับลุงเพชร แกงอ่อมเครื่องในไก่ครับมื้อนี้ เป็นยังไงพี่น้อง หน้าตาน่าทานไหมครับคุณ เอฟ ซี แกงไก่นะครับ เครื่องในไก่บ้าน มาจากบ้านนอกนั่นแหละพี่น้องเอ้ยคุณ เอฟ ซี ป้าออนให้มาสองโตครับ ไก่ ไก่บ้าน ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องลุงเพชร Channel ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ลุงเพชรด้วยเด้อ นี่ก็สูตรของลุงเพชรนะครับ แกงอ่อม แกงอ่อมไก่นะครับ มาครับ กินข้าวนำกัน ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ